ก็ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา สุ่มเอ้ยไม่ได้มาสุ่มดิ มารีวิวนะครับชุดใหม่นะครับ ที่มาในTime Space นะครับเป็นหน้า2นะเป็นหน้าของ Power Soul นะครับ ของในตู้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้น่าจะมีประโยชน์มากกว่า นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งกล่องนี้จะเป็นกล่องเปิดแล้วก็ได้ชิ้นส่วนไปหลอมเป็นชุดนะครับ50 อันเลยนะเปิดแล้วได้50อันเลยนะครับซึ่งง่ายมากเลยนะครับ หลอมง่ายมากผมหมดไป ประมาณ100กว่าๆตัวเองนะครับ ถึงจะได้มานะครับ ของผมก็หลอมเอานะครับ สุ่มโดยใช้ตั๋วผมไม่เคยเปิดได้ ไอ้ตรงนี้เลยสักครั้งนะครับ ต้องสุ่ม แล้วก็ไปหลอมเอาทุกทีเลยนะครับ อ่ะนั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นก็อยู่ที่ ตรงนี้นะครับ ก็ความสามารถของชุดนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ที่น่าสนใจก็คือถ้าเรากดปุ่ม H นะครับในโหมด PV นะครับ มันจะเป็นการเรียก Power Soul มานะครับจะเป็นเหมือนร่างสแตนเลยครับอยู่ข้างบนหัวเรานะครับ เราสามารถ ใช้คลิกซ้ายนะครับ กดคลิกซ้ายนะครับ เพื่อ โจมตีได้นะครับแล้วก็จะมีเกจ เก็บ อยู่ทางขวาล่างนะครับแล้วก็จะมีแล้วก็ <coughs> พอเราใช้ skill ปุ๊บนะครับ เราก็ได้โล่ประมาณ60วินะครับ โล่ 1,000 หน่วยเลยนะครับก็ผมจะไปใช้ให้ดูครับ ในโหมด PV นี่แหละ โหมดไหนดี เป็นโหมดเฟียร์แล้วนะครับ เราเข้าไม่ได้ มีพิษไว้ ซึ่งผมก็ได้ไปลองมาแล้วนะครับ ลองมาแล้วนะครับ ก่อนจะมาคลิปนะครับ ก็พอเราเข้ามานะครับ มันก็จะมี skill อยู่ขวากลางๆครับขวาล่างกลางๆครับ ก็ให้เรากด H นะครับ เราจะได้เกาะครับ กดตัว H นะครับ เราได้เกาะ 1,000 หน่วยมานะครับ แล้วมันจะมีร่าง stand นะครับผมเรียกว่ามันเป็นร่าง stand แล้วกัน ก็ เวลาอยู่ก็ประมาณ90วิหรือเปล่านะครับผมก็ลืมดูนะประมาณ90วินะครับ แล้วก็ เวลาเรียกอีกครั้งนะครับเราต้องรอ150วินะครับ ประมาณ2นาทีนะครับ1นาทีเศษๆเท่านั้นเองนะครับ1นาทีกับ2นาทีนะครับถึงจะเรียกมาใหม่ได้นะครับซึ่ง ไอตัวที่มันอยู่ก็อยู่นานด้วยนะครับ ส่วนเกจขวาล่างนะครับ ไม่สามารถเก็บเกจจากมอนปกติได้นะครับต้องตีจากบอสเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ คลิกซ้ายสามารถคลิกรัวได้นะครับ คลิกค้างได้เลยนะครับ แต่มันอาจจะมี แอนิเมชันติดบั๊ก ไม่ฟันนะครับ แต่ว่าก็ยังโดน damage อยู่นะครับ นี่นะครับ damage ก็อยู่ 2,000 กว่าๆนะครับ เกรดไม่เต็ม นะครับผม เดี๋ยวรอประมาณ รอบที่ 15 กันนะครับ เดี๋ยวผมมาเรียกให้ใหม่ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ น่าจะเกรดเต็มนะ ก็มาที่ รอบที่ 15 ครับ เดี๋ยวผมจะลองฟันบอสนะครับ เรียกใหม่ก็เกรดหายนะครับ ลองฟันดูนะครับ ตัวตายก่อนเลย เกรดเต็มแล้วครับ เดี๋ยวรอมอนมานะครับ เห็นบอกต้องคลิกขวานะ อ๋อ เป็นชาร์จหอกก็ไป อุ้ย ก็ โอเคดีนะก็ใช้ได้ครับ แต่ไม่รู้ damage นะ ไม่รู้ damage นะว่าเท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ แล้วผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับ มาแค่นี้แหละ บ๊ายบายครับผมเจอกัน